สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับเนาะผมก็อยู่ที่บ้านครับผม จะมาถามเพิ่นว่าพระเพิ่นเอามาถวายนะครับเนาะที่วัดบ้านครับนี่ครับบริษัทถ้ำครับผม มันจากกรุงเทพครับ
หาจะกิน
ป้ายรถเพิ่นยังก็ป้ายรถเพิ่นยังก็
เก้าหกแปด
เก้าหกแปดอ๋อ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้ว ปูนวางเดี๋ยวลูกพี่
เสือปูนว่าเอา พระมาสามองค์
พระมาสามองค์
โยมมาหา
โยมมาหา
แต่ที่แท้มาตี
อ๋อ แต่ติดแถบนะครับเนาะ
มาสี่
แต่ติดแถบอ่าพระมาสี่ครับผมแต่ว่าปูว่า พระมาสามองค์ครับผมแล้วก็โยมมา
อืม
หา
หาครับผมเนาะ
ครบ ครบหา
นะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับผมแล้วก็ จะพามาเบิ่งครับปูส่งมาให้นะครับเนาะเหล็กที่ว่าอยู่อยู่ในอย่างก็ จำบ่ได้ครับผมจะเบิ่งลูกเองครับผมเนาะ แล้วห้องกูเบิ่งนะครับผมว่าปูส่งมาให้ตัวใดครับผมเนี่ย ครับครับ
เลยว่าได้ต้องรุ่นตั้งตั้ง
สะท้อนแสง นี่ครับผม เห็นเป็น บ่สามหากับเก้าหาครับผมเนี่ย ปูส่งมาให้เบิ่งครับผมเนี่ย แต่ว่าปูเพิ่นกับบ่ให้เลขนะครับเด้อ ให้เป็นแนวทางครับผมปูเพิ่นบ่ให้ บอกว่าเป็นเลขเพิ่นครับผมแต่ว่าปูเพิ่นส่งมาให้เบิ่งครับ เบิ่งของครับผมเนี่ย ว่ามันมืด สามหาบ่สามหากับเก้าหา ครับ
หามันสั่ง
นี่ครับผมนั่นหลังจากไทยอันเลขปูส่งมาให้เบิ่งแล้วครับผม แถวบ้านผมนะครับเนาะเลขตัวนี้ครับผมนี่ นี่ครับผมนี่
สาม
หาซื้อบ่ได้แล้วครับผมแถวบ้านนะครับเนาะ
โยมหา โยมหาพระสาม
ย่อมหาพระ
พระสี่
เก้าหาเนาะ
เอาพระอันรูปเหมือนแหม
ทุกวัน
อ๋อ
อันนั้นพระพุทธรูป
มันอยู่ในเก้าหา
แมนย่อมหา
พระพ้นเด้
ย่อมหาพระ
จะพระรูปเหมือนได้พระพุทธพระพุทธเจ้าเลย
ปูนวาเนี่ย ปูนวาย่อมหาพระสาม
อืม
อืมแมน
เพิ่นก็ยังว่านี่โยมมาห้าพระมาสาม
เออแมนอยู่
แต่ว่าองค์พระพุทธรูปบ่ได้เกี่ยวเด้
แมนแมน
เพราะว่านั่นเป็นพระประธาน
พามัน
ก็เจ้า
แมน
เก้าเด้
ก็เจ้ามาส่งแล้วบ่
มาส่งแล้วมือหนึ่งมาส่งหนึ่งน่ะลงเมื่อกี้นี่
หลวง หลวงตาบัวหลวงตาหลวง
อืมหูจัก
มีมีหลวงหลวง
ปู่มันหลวงปู่เสา
ผู้มันหลวงปู่เสา
หลวงปู่มันหลวงปู่เสาหลวงตามหาบัว สามองค์
นี่เราช้างแค่กี่ไปอยู่
แล้วก็พระอัน อันพระอัน พระประธานพร
แล้วก็นี่ครับผม
เทพประธานพร
เลขนี่ครับผมหาซื้อบริเนาะครับชาวบ้านครับผมนี่มีตัวใดเนี่ยครับผมมึง
ปางประธานพร พระพุทธรูปหันอันนั้นบ่ได้
กล่องก็โฟกัสครับผมนี่ครับผม
บ่ได้บ่นั้นบ่ได้นับว่าเป็นอันนั้นเป็นพระประธานแต่ว่าพระรูปเหมือนนั่นสามโยมหา
มีสี่สามสี่หกครับผมแปดหก แล้วก็สามหาแล้วก็สี่สองนะครับผมเนี่ย หาซื้อบริแล้วครับผมเนี่ยเลขเนี่ยครับ
เพราะว่าเรียกรถของงานอยู่ไปฐานน้ำมีแตกมันยังจะ
นี่ครับ นี่ครับผม
เรียกรถตัวอะไร
เลขรถเก้าหกแปดเลขรถเพิ่นมาส่งน่ะ
หกแปดโอ้ย
แมน
เพชรบอกมึงเศร้านี่
แมนบอก บอกมือเศร้า
เพชรบอกมึงเศร้านี่
ไปฐานน้ำมีแตก
เพชรบอกมึงเศร้าเนี่ยบอลบอลบอลบอกแปดหก
บอกมือเศร้านี่แปดหกอ๋อ
บอกเศร้าแปดหก
ตัวเดียวเลยบอลพงวัน
อืมบอกตัวเดียว
ตัวเดียวเลยแปดหก แล้วเป็นหน่อยมันไอ้เบิ่งยังไงเลขหาซื้อบ่ได้บ่ตัวนี้
หืม
นี่ไหม
ซื้อบ่ได้
มันซื้อบ่ได้
เออ คือบ่ได้
มันคือหาซื้อบ่ได้
ไปซื้อแล้วบ่
น้ำบักตัวมันให้ข่อยย่าสามตัวห้าตัว
อืมนี่ครับผม
แน่น่าเต็มแล้วบ่
ซื้อบ่ได้ครับผมนี่ครับผมนี่
บ่ได้จัก
มันมันมันมีครับผมมันมี สี่ สาม สี่ หก แปด หกครับผม แล้วก็สาม ห้า ห้า สามนะครับเนาะ
โจเต็มแล้วบ่
แล้วก็สี่ สองครับผมหาซื้อบ่ได้ครับผมนี่
นี่
นี่ครับผม
ว่าสิเบิ้ลหาสามอีก
แต่ว่าผมมั่นใจนะครับเนาะสี่สองครับ แต่ว่ากัดไว้นะครับผมสามห้าห้าสามเนาะ เพราะว่าปู ทุกสำนักกับผมเพิ่นไถมาตกกันหลายหม่องครับผมห้าสามสามห้าครับ นี่ครับผม ให้ก็เป็นแนวทางครับผมเนาะ ให้เป็นแนวทางนะครับในการ เสี่ยงโชคครับผม เขาก็มาถามนะครับนะว่าเดือนสกามาจากไหนครับผม มาเมื่อกี้นี่ครับผมเนี่ย นี่ครับ เห็นเจแดงแม่นอนอยู่บ่สบายครับผม เดือนสกาวมาใส่เดือนสกาว
โอ้ยมาตะไลหมอง
หืม
มาตะไลหมองไปซื้อโซฟาให้กีแดงสามหมื่นเก้า
ก็บ่เห็นเหรอโซฟา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาส่ง
นี่ อ่านถามผมมาแล้วดิ อีหยัง
ลูกกอบเบ้สวัสดีครับก่อน
ปอเปียะปอเปียะครับ นี่เจแดงนอนนะครับผมบ่สบายเนาะ บ่สบายบ่สบายครับผม
ตายแล้วเฮ้ยแก
ท่ารถแล้วบ่เป็นหยังดอก
ว่า
เออ
เห็นสภาพ
นี่ บอกผู้บอกเลยเนี่ยแหม่มว่า
เอ๊ะ บ่มีดอก
เสือเนี่ย แหม่มว่าเมื่อกี้ไปยกพระลงกันบ่
ค่ะ
ปูคนว่า เทพระมีสีปูจังแล้ว แต่ว่าปูจังว่าพระมีสีแล้วยกลงกับสีเด้ ยกลงมากับสีองค์แต่ว่าปูเพิ่นคือว่าเอ้าพระ มาสามโยมมาหาคือวางอะสิวันนี้เพิ่นก็หัวเราะอะ ปูอยู่วัดห้องไหม
บอก
อืม
นั่นแหละ เราบอกบ่ได้
อืม เอ้า แท้ๆแม่พระมาซีเด้แม่
ไอ้นี่บอก
แม่นพระมาซีเด้
เอา
มาซี
บอกว่าพระซีสัน
พระมาซีแต่ว่าพระมาซี
ซีองค์
พระซีองค์
เราใกล้ได้น้ำมือเราจับจับเข้าเมาแล้ว
นี่แหละ พระพระพระซีองค์แต่ว่าปูว่า พระมาสามโยมมาหา
ไม่
ปูวางสิเด้ แต่พระตั้งกันเลี้ยงเฮี้ยงอย่างสี่องค์เด้เอาลงผมยกลงสี่องค์เด้
งวดนั้นไปใส่แล้วบอกว่า เมื่อวันที่ยี่สิบแปด นี่มีค่ะนี่ระว่า วันที่ยี่สิบแปดคือไก่มาแล้ว ออกสองแปดแล้ว
เออสองแปด อืม
อืมนั่นแหละ
นี่ครับผม
แต่ว่าก็เจ้าถือไปเมื่อมีเพิ่นเพิ่นไม่ได้บอกเลยดอกเพิ่นว่า แต่ว่าพระซีองค์มันบ่
พระซีมะองค์
แต่ว่ามาเพิ่นมาเพิ่นมามาสาม
มามาสามองค์ยมมาหายมมาหาพอดีหาคนพอดียมยมมา
สาม
แต่ว่าที่เพิ่นมือหันไปสนบ่ได้สนทนาหรอกมือหันวันพระเพิ่นเรียกว่าหาน่ะมาแต่ว่าซีน่ะนอน
เออเพิ่นว่า
เพิ่นบอกจังซี่
เด้อ
บัดนี้เพิ่นเลยบอกอีกว่า เออพระไตร พระพุทธเจ้าอิหยังร้อยแปดสิบปีเพิ่นเว้าตอนที่มันเทศศาสนาธรรมนั่นน่ะตอนที่มันนั่งสมาธิ
อ๋อ แล้ว แล้วมื้อนี้ไปไสมาแหน่มื้อนี้
อยู่วัดป่าเขานั่นแหละ เจ้าไม่ได้ฟังว่าที่มันเทศนาทั้งวันที่มันเงียบๆนั่นล่ะเพิ่นเว้าคิดว่าเพิ่นต้องบอกเลขเลยหนึ่งแปดศูนย์
แม่ยังอัด เสียง
เออแต่ว่าหานี่มาแน่นอนมันมันหนักมากแต่ว่าสี่มันนอน
เนาะ
เปียเปีย
เออ
อืม
มันเลยบอกมันอาจจะมาแต่ว่าเพิ่นบอกลักษณะที่แบบว่าเทศเทศธรรมะ
เพิ่นเทศเฮาจับเอา
อืม
บาดนีละละคือเพิ่นบอกเลขหนึ่งแปดศูนย์ที่เรียก
สั่นเลย
อืม
ว่าแปดสิบ
อืม
บัดนี้เพิ่นเลยว่าตามจริงๆนะมันหนึ่งแปดมันหนึ่งร้อยแปดสิบขันหนึ่งร้อยแปดสิบเขาแต่ยกเอียงของมันสักอย่างหนึ่งนี่ละ
เออแล้วเทศแล้วเทศมืออัน
อ๋อ
จำได้บ่
แม่อัดคลิปนั่น
นั่นละนั่นละ วันนี้นั่งนั่งนั่งสมาธิคือกัน
อ๋อ
คิดว่าเพิ่นว่าต้องเพิ่นต้องบอกเลขแน่นอนเพิ่นต้องความคิดว่านะเพื่อ เพิ่นจะให้ปริศนาปัญหานะ
เพราะเพิ่นเว้าอยู่เรา
อ๋อ
ต้องจับเด็กอืม
ไก่ ไก่ถือน้ำเพิ่นก็เพราะว่าจับเอาความเว้าจังซี่ล่ะ
นี่แหละก็เลยมา
นี่ครับ
ไก่ถือรู้
เจ๊แดงบ่สบายนอนอยู่ครับผมเนี่ย
บ่ต้องกันเลิกไปใส่เด้อบัดนี้เด้อ
บ่ไปไสครับผมนอนบ้าน
เออให้เรานอนอยู่บ้าน
พักผ่อนครับผมพักผ่อนจากจังหวัดนี้ก่อนนะครับเนาะ
เออ
สิสรุปไว้อยู่
เออแต่ว่าเป็นหยังแต่ว่าบ่ให้ไปนำ
อืม สรุปสรุปมื้อใดสรุปมื้อใดแม่มื้ออื่นบ่
เอ้า
มื้อแลงลงปูนั่นล่ะ
มื้อแลง สรุปมื้อแลงอ๋อ
แต่ว่านั่นล่ะวันนี้ เอาพระประทัดมามันมาหมด
มามื้อนี้
สี่สี่องค์
สี่องค์
แต่ว่าปูว่าพระสามองค์
แม่นปู่มันรู้ก่อนแล้วว่าเพิ่นโทรมาบอกแล้วว่าจะเอามาพระมาสี่องค์ปู่มันรู้ก่อนแล้ว มันนี้ยกลงมาสี่องค์ปู่ปู่เพิ่นคือว่าเอาปู่ว่าเอาพระขึ้นมาสามโยมขึ้นมาหา เป็นกับคนรออ่างกัน
เว้าบ่ลูกเอ้ยปูบอกเลย
อืม เออเมียน
บ่ได้ว่าบอกเลขได้ล่ะ
เราไม่ได้บอกเลขหรอก
ให้แปลเอาเนาะบ่ได้บอกเลขเนาะเนาะกับเบิ่งเพิ่นเว้าแปลเอาครับผมเนาะ
ซื้อเอาซื้อเอาเนาะ
นี่ของเสี่ยวครับผมเนาะ
แล้ววันนี้มันก็มันคือว่าเขาเลขพักแถวหาสามเลย
ตรงหลายอาจารย์นี่
เนาะ
ห้าสามตรงกันหลายหม่อง ตรงกันหลายหม่อง
แต่ว่าเลขกันที่เอาพระลงนั่นที่พหัสว่าเมื่อกี้นี่ตัวใด
แต่ว่าเก้าหานั่นเพิ่นส่ง
ห้าสาม
เอาแมน
ฝามา
สิส่งมาให้นะบ่เพิ่นส่งมาให้ทายมาเลยเมื่อกี้นี่เพิ่นส่งมาให้
อืม
ไปเบิ่งแล้วบ่ตัวใด
เบิ่งแล้วเบิ่งรอบสองเมื่อกี้นี่เบิ่งทายมาเมื่อกี้นี่เบิ่งก็ยังสาม
อยู่ใส่
แต่คนคนมากอะสาม
มีมีอยู่บ่อยู่หลัง
มีน้ำแหม่ม
บ่มีน้ำแม่มแม่เบิ่งแล้วเป็นเก้าหาแต่ว่าแม่มันเก้าหา
อืม เนี่ยเขาเจ้ามาเบิ่งมื้อนี่เขาเจ้าก็ว่าสามหา
บอก
ทุกคนเลยมามื้อนี่ ครับหาคน
สิโซ่เขาเจ้าหรือสิโซ่เฮาบ่ฮู้
เข้าไปเบิ่งบ่เข้าไปเบิ่งบ่
บ่รู้ นี่ครับผมเนาะลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมนี่ครับ
กูหึมแล้ว
ปอเปียะครับผม
ผู้ผู้สามผู้หาเจ็ดแปดไล่มาบอกแม่
บอก
ตัวใด
โอ้ยสามหาสาม
น่ะ
นั่น
หกเก่งอยู่
เอามันคือเข้ากัน
แล้วบอกเลยหนึ่งสามห้าเก้าสามเจ็ดสามห้าแล้วเราให้สามตัว
อืม
เราให้สามหาตัวเดียวเลย
อาจารย์ได้ก็
สามหา
ให้เลขสามตัว
มาสามหาบัตร
แมนมันจุ่ม
อยู่ต้นคุ้นก็เห็นสามหา
นี่เงินสี่สรุปให้
บ้านคลองเรียบกับสามหา
เนาะ
อืมห้องเดียว
แล้วก็ที่ก็เจ้าด่างอยู่สั่งกบกอกกับสามหางก้อนเลขก็จะสิเปิดมาอีก
โอ้ตรงลายหมอง
มานี่เลขกันพูด
มันเท่าเนี่ยเนี่ยมันเท่าเนี่ยซื้อเบอร์แล้วมันเท่าเนี่ย บ่มีหรอกเบิร์ดหรอก
โอ้
มันเท่า
ตามเรื่องลุงเสงให้เพิ่นแน่
ลุงเสียงบ่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตามครับผมเนาะลุงเสียงครับผม
เออตามเลขลูกเสียงเพิ่นเนี่ย
ต่อจากคลิปนี้ครับผมคลิปนี้ สัญญนครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม
ลุงเสงก็สิ
แล้วห้องก็เบิ้งนะครับผมว่าปูส่งให้ตัวใดครับผมเนี่ย ครับพักเลย
เลยบ่ได้ต้องรุ่นนี้ตั้งตั้ง
สะท้อนแสง นี่ครับผม เห็นเป็น บ่สามหากับเก้าหาครับผมเนี่ย ปูส่งมาให้เบิ้งครับผมเนี่ย แต่ว่าปูเพิ่นกับบ่ให้เลขนะครับเด้อ ให้เป็นแนวทางครับผมปูเพิ่นบ่ให้ บอกว่าเป็นเลขเพิ่นครับผมแต่ว่าปูเพิ่นส่งมาให้เบิ่งครับ เบิ่งของครับผมเนี่ย ว่ามันมืด สามหาบ่สามหากับเก้าหา ครับ